ประดับเด่นเน้นเป็นธงห่วงนั่นหรือคือบ่วงอกพวกเรา
อ่ะวนไปเลยเดี๋ยววนไปเลยนี่ ถ่ายอยู่นะ
จะอยู่ที่ไหนมาลำเนาเพียบพร้อมรวมเราเผ่ากีฬาทุกชาติภูมิใจจำรูนที่ได้เป็นศูนย์ชาวบูรพาโลกนิยมสม
รับดูกันหน่อยครับ
อ่ะ
ยาคือเอเชียนเกม
โอเค
อันว่ากีฬาเป็นแรงพาสมบ
ว้าวู
รณ์ให้เกิด
เดินเลยระวัง วนไปเลย
ให้ชีฟันยืดจนฟันยืดออกมาตรงนี้เลยอ่ะ
อ๋อชีรู้เหรอ
เหนียวงั้นอ่ะ
หนูยิ้มอ่ะนะ
อืม
ชีรู้ได้ไงอ่ะ
หนูแย้ม
เออ
หนูยิ้ม หนูแย้มไม่ฟันยืด
เหรอ
เพราะว่าหนูยิ้ม
ยืดยังไงฟันยืดยังไงถามเลย
ยืดมาฮาวี่อ่ะ
เหรอ
ยืดมาเลย
แล้วต้องให้แก้ไขยังไง
ไปถอนฟันที่คุณหมอ
เอ้า ถอนฟันที่คุณหมอซะนี่
เกมกีฬาก่อปัจจัยส่งสันติสุขสมบูรณ์ให้ชาวเอเชีย
ตกใจกันหาก
อันว่ากีฬาเป็นแรงพาสมบู
วนเลยนะคราวนี้วนเลยนะ
รณ์ให้เกิดพลานามัยช่วยพลังคนเข้ม
วนไปเลย เลยยาวเลยวนไปวนไป
วิญญาณชาวเอเชียนานา
อ่าไม่ต้องจับดิ
จะเป็นนักกีฬาโดยเต็มเอเชียนเกมเชิดชูขวัญจันลงไกล
ถ่ายวีโอ
อ่าวนไปเลยนะวนไปเลยไม่ต้องจอดนะ
เหมือนสื่อประสานสัมพันธ์ในกัน
ไปเลยไปเลยไปเลยวนเลยเออ
ตัวหน้าชวนผูกใจสามัคคีให้ยังยืนไป
ใจเย็นใจเย็นเบรกนิดนึงเบรกนิดนึง
เอเชียนเกมก
รับยกกันหน่อยีครั
ฬาก่อปัจจัยส่งสันติสุขสมบูรณ์ให้ชาวเอเชีย
บ
ชโย ชโย
ดูนี่นะ
ชโย เอเชียนเก
โอ้โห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 
ม
นี่นะ
เฮ้ย
ประดับเด่นเน้นเป็น
วนได้เลยอ่ะโอ้โห
ดูนี่นะ
ธงบ่วงนั่นหรือคือบ่วงอกพวกเรา
โอ้โห
จะอยู่ที่ไหนมาลำนาวเพียบพร้อมรวมเราเผ่ากีฬาทุกชาติภูมิใจจำรูนที่ได้เป็นศูนย์ชาวบูรพาโลกนิยมสมยาคือเอเชียนเกม
รับโยเกิร์ตเรียก วนไปเลยนะ
ฟ้าไป
อันว่ากีฬาเป็น
เออฟันยื่นเหมือนฮาวี่
แรงพาสมบูรณ์ให้เกิดพลานามัยช่วยพลังคนเข้ม
วนไปเลยวนไปนี่เลย ไปเลยยาวเลย เออระวังระวัง ลงขาให้มั่น
วิญญาณชาวเอเชียนานาจะเป็นนักกีฬาโดย
โอ้ ย
ต่อไปวนไป
เต็ม เอเชียนเกมเชิดชูขวัญจันลงไกล
ระวังระวัง
เหมือนสื่อประสานสัมพันธ์ในกันตัวหน้าชวนผูกใจสามัคคีให้ยังยืนไปเอเชียนเกมกีฬาก่อปัจจัยส่งสันติ
วู้ วนไปเลย
รับโยเกิร์ตหน่อย
สุขสมบูรณ์ให้ชาวเอเชีย
โยเกิร์ตหน่อย
อันว่ากีฬาเป็นแรงพาสมบูรณ์ให้เกิดพลานามัยช่วยพลังคนเข้มวิญญาณชาวเอเชียนานาจะเป็นนักกีฬาโดยเต็ม
วนไปเลยเออ ไปเลยวนไปเลย
เอเชียนเกมเชิดชูขวัญจันลงไกล
ดีมาก
เหมือนสื่
ดีมากเข้าโค้งให้ดีมาก
พันในกัน
ระวังระวัง
หัวหน้า
เข้าโค้งเลยเข้าโค้งเลยไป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 เลยวู้เลย
เบรก
อ้าว
อยากเบรกหน่อย